สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มายามมื้อเช้าเด้อครับ ประมาณแปดโมง อันนี้ตอกมัดกล้าครับ ตากน้ำค้างไว้เบิดคืน พามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าตอนมัดข้าวเช้าครับ ข้าวนี่เขามัดยามมื้อเช้าเด้อครับ เพราะว่าน้ำค้างมันลงแล้วก็สิเฮ็ดให้มัดง่าย มัดบ่ยาก คันมัดกลางเว็นนี่มันเฟียงสิแข็งครับ แข็งแล้วก็มัดยากพร้อม เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า น้ำค้างก็ยังยังอยู่ นี่ครับ ดอกอิหยังบุนี่ ดอกสีม่วง อันนี้ก็มื้อนี้ก็มัดได้หลายแล้วครับ นี่ แม่นเบิดไฮ่นี่ นี่มัดแล้ว เบิ่งนะครับ นี่มัดแล้ว อันเมื่อวานที่เกี่ยวก็ยังยังอยู่พู้นครับ เพิงอยู่พู้น ที่ถ่ายให้เบิ่งเมื่อวาน เกี่ยวข้าวล้มเหลือน้อยน้อยครับ ก็แล้วแล้วล่ะ แต่มื้อนี้ก็เก็บบรรยากาศยามมื้อเช้ามาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง นาข้างข้างเพิ่นก็เกี่ยวอยู่ครับ บ่ทันแล้วอยู่ อีกประมาณสองสามมื้อก็แล้วหลายคนแล้วครับ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่ย่าตายายเราพู้นล่ะครับ มาแต่โดน ให้เราเห็นรถนาอื่นเพิ่นใช้รถเกี่ยวรถดูดเอาครับ แต่ว่านานี่ยังใช้มัดคือเก่าเกี่ยวคือเก่าครับ ข้าวจั่งบ่หล่นหลาย ก็ยังคือเก่า พี่น้องทางเมืองนอกเมืองนาก็เบิ่ง ถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งสิได้คิดฮอดบ้านนะครับ คลายความคิดฮอดบ้านนำ นั่นล่ะก็ฝากไว้แค่นี้ล่ะครับ คลิปยามมื้อเช้าเนาะ ให้บรรยากาศอีสานบ้านเราเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับ ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ